สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปูนะคะ สอนภาษาไทยป.2 นะคะ เรื่องคำที่มีสระเอือ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยรู้ถึงคำที่ผสมสระเอือนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทบทวนเรื่องสระกันก่อนนะคะ ที่เราเคยเรียนไป สระอะรู้จักใช่ไหมคะสระอะเป็นคำสระเสียงสั้น สระอา สระอี สระอู สระไอ สระอือ ใช่ไหมคะ เราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คำพวกนี้สระพวกนี้เขาเรียกว่าสระเดี่ยวใช่ไหมลูกสระเดี่ยว แต่ถ้าเอามาผสม มีสระเอ สระอือ แล้วก็สระอ เอามาผสมกัน เขาเรียกว่าสระเอือ อันนี้เขาเรียกว่าสระผสม ใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักสระเอือเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ ช่วยกันร้องเพลงนะคะ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮ เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบน อขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกับสามเกอลองได้ไหมคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 นะเอือเฮ เอนั้นเดินนำหน้า อือนั้นอยู่ข้างบน อขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกับสามเกอได้ไหมคะ นะคะ สระเอือนะคะคราวนี้ เรือ เรือก็ผสมด้วยสระเอือใช่ไหมคะ เรือ เสือ สอเอือ เสือ คำอะไรอีกเอ่ย เสื้อใช่ไหมคะสอเอือเสือไม้โท เสื้อ เกลือ กอลอเอือ เกลือ เสือล่ะคะสอเอือเสือไม้เอก เสื่อ นะคะ ยกตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเอือนะคะ ต่อไปคำที่มีสองคำผสมกัน เช่นคำว่า เรือใบ นะคะ เรือใบ เรือใบ ต่อไป ปูเสื่อ ปูเสื่อคืออะไรคะ ปูเสื่อยกตัว แต่งประโยคสิคะ พ่อฉันปูเสื่อให้น้องนอนใช่ไหมคะ นาเกลือ และอะไรอีกคะ เสื้อผ้า อะไรอีกคะ เสือ ดำ เอาละค่ะ เดี๋ยวนักเรียนเอาคำพวกนี้เนี่ยคะไปลองหัดแต่งประโยคนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เรือใบ เสือดำ ปูเสื่อ เสื้อผ้า นาเกลือ ใช่ไหมคะ ลองแต่งประโยคให้คุณครูนะคะ เดี๋ยว เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ